เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่ช่วง 11 ฟันนี่ค่ะ วันนี้ฟันนี่ไม่อยากมาลงมาเซเว่นเลย เพราะว่าต้องใช้เงินตัวเอง เท่าไหร่คะ ดูหน้าเซ็งหน้าเซ็ง เอามาเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ล่ะ20 บาท 50 บาท 80 บาท 30 บาท เท่าไหร่อ่ะ 40 บาท ไปเร็ว เข้าเซเว่น มาเซเว่น มาเซเว่นเร็วเฌอเบ็ท ไปเซเว่นกัน
ใช้20 บาทพอใช้แค่20 บาทที่เหลือ
เพราะว่าจะมาหยอดตู้ เธอเนี่ยนะ พี่ทำอะไรเธอก็ทำตามแบบนี้นะ มาดูไอติมก่อนดีกว่า อยากกินไอติม มาโซนนี้แล้วนะคะ โซนเดียว โซนเดียว มาแต่โซนเนี้ยไม่เห็นมีอะไรกินเลย มาอยากกินไอติม เฌอเบ็ท มีไอติมแบบใหม่มาไหม
อยากกินไอติมพี่หมี
ที่ฮอก โกโด
ไหน
ฮอกโกได
ไม่ใช่ฮอกไกโด
ฮอก อ๋อฮอกไกโดเหรอ
ฮอกไกโด
โอ้ย
ฮอกไกโดอยู่ไหนอ่ะ
นี่ เห็นยัง เห็นหรือยัง
อะไร
นี่นะอยากกินอันนี้
อะไรอ่ะ
อ๋อ มันมีแต่อันนี้อ่ะ
หนูซื้ออะไรของหมาม่านี่
นี่ไง
ฮอกไกโด
ฮอกไกโด
มาม่ามีไอติมพี่หมีอ่ะหนูจำได้ว่ามันมีไอติมพี่หมีอ้าวพี่หมี10 บาท
มีไหม หนูมีตังค์ไหม ไม่มีตังค์น้อยจังเลย
ป้าซื้อซื้อซื้อมามาม่าหยิบไม่ได้นะคะ
หยิบไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
มาม่าอย่าพูดอย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
มันไม่ดีเลย
ไม่ดีหรอ
ไม่ดี
โอ้ย
ไม่ดีกับสุขภาพ
ไม่ดีต่อสุขภาพอีก
ดีนะ
ไปเร็วๆค่ะ
เอาไหนดู
อันนี้เคยกินหรือยัง ไม่อร่อยเนาะ
เอาสิ หยิบให้หนูหน่อยสิ
นี่แม่อุ้ยอยากกินอันนี้ไม่มีหรอวันเนี้ย
เอามาหยิบให้หนูอ่ะค่ะ
เอาอะไรคะ
หยิบให้หนูอ่ะพี่มีเพลล่า
โอ้ย
เอาพี่มีเพลล่า
นี่ไง ไม่เอานี้หรอ
ไม่เอาไม่เอาคาเฟ่ดู
โอ้ย
เอาพี่มีเพลล่า
เดี๋ยวค่อยมาเอาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวมันละลาย
ต้องช่วยไปซื้ออันเดียวพอไปกลับ
ฮะ เอาเนี่ยเหรอ
พอแล้ว
โอ้ my god
แล้วก็เราไม่กัน
โอ้ my god
งบประหยัดใช้อีก10 บาท
โอ้ประหยัดเกิน ดีมากลูก ต้องประหยัดนะ อย่าไปกินเยอะ กินครบทุกอย่างแล้วไม่ต้องกินแล้ว
ยืนตรงพุงกลมแล้ว
กินจนพุงเนี่ย ดูพุงดิ
เอ้ยมามาอย่าสิ
ทำไมอ่ะ
อย่าสิ
พุงใหญ่ๆอ่ะ
อย่าพูด
เร็วๆค่ะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ
ไปจุดอื่นบ้างไหม นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ไปซื้อขนมกรุบกรอบมั่ง
กรอบอะไรไม่มี
นี่ไงกรุบกรอบอ่ะ
กรอบไหน
ไปข้างหน้าไง
กรอบ
แต่เฌอเบ็ทรู้ไหมว่าพี่ออมเล็ตเขามีแผนนะ
ฮะ
เขาจะมาซื้อเอาตังค์มาซื้อมาม่า
ไหนกรอบอะ
แล้วก็ใส่ชีสของเขาเยิ้มๆนี่ไงกรอบๆเนี่ย
ไหนกรอบของม้า กรอบ แล้วหนูมีแค่10 บาท
นี่ตอน baby เฌอเบ็ทกินแบบนี้ด้วย
มันไม่มีอะไร
เนี่ยกินแบบนี้เนี่ยตอนเฌอเบ็ท baby อ่ะ
หนูกินเล็กๆก่อน
จริงๆกินดิมีตังค์ไหม
เพราะว่ามี
30 บาทไงอย่าไปหยอดตู้มันเปลืองตังค์
เคเดี๋ยวตู้แค่10 บาทพอ
ไม่หยอดเอาตังค์มากินนมดีกว่า โหอะไรอ่ะเฌอเบ็ท
ทำไมอะคะหนูเหลืออีก10
วันนี้
บาทไปซื้อขนม
เอาซื้อขนมฝั่งนี้ฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้
กี่มองแล้วทำไม
ฝั่งนี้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  เธอฝั่งนี้ไหม
ไปนู้น
ฮะเธอจะกินนมอะไรที่บ้านก็มีนม ไปเร็ว
งบประหยัด
มาทางนี้ โหกินดัตมิลเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
18 บาท
ให้หนูกินอะไร
ไปกินอย่างอื่นกัน
ให้หนูกินอะไร
นู่นไงข้างหน้าข้างหน้าข้างใน
ไม่เห็นมีเลยไหนฮะ ไหนอะหมอ ไหน10 บาท ได้
ไปเร็วๆ
ไหน10 บาทไหน10 บาท
วันนั้นกินอร่อยไหม
อร่อย
จริงเหรอ
ให้10 บาทเลยเหรอ
เอาอะไรดี
อยากได้
ไม่อันไหน10 บาทเหรอ เอานี้ดีกว่าสีเขียวอร่อยกว่า
หมดแล้วตังค์หมด
ครบไหม โอ้ย เก่งมากเลยอ่ะ
ไป20
อ้าวแบงค์20หาย
หนู
ไปดูดิ
มันหนูวางไว้
นี่ไงหล่น โอ้เฌอเบ็ทอ่ะ
เราสู้เบ็ดวันนี้ทำตังหายค่ะ
พ่อทำตังหายแม่อูไม่มีนะ จะพอดีไหม40 บาทถามพี่เขาก่อนนะ กดไม่ได้ห้ามกด
0890006564
พูดแบบนี้ไม่ได้นะเฌอเบ็ท
โจ๊กได้แล้วนะ เมีย member ไหม
มีค่ะนี่อะไรนี่อะไรขอได้ไหม
อีกก็
กดเบอร์เร็วกดเบอร์ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเร็ว โอ้
รับของเก็บความเย็นไหมคะ
พอหรือเปล่า กินเลยไหมไอติมอ่ะลูกกินเลยค่ะ
ไอติมไม่กิน
ยังไม่กินหรอนั้นเก็บความเย็นก่อนแล้วกันเนาะ
เป็น
นะ
ไหนเอาดูดิ
40 บาท
ค่ะใครให้เฌอเบ็ทมา
อันตัน
อ๋ออันปันให้เหรออ่ะเก็บไว้ค่ะ มาไม่เอา
ให้มา
มาไม่เอา
มาเป็นเด็กเหรอ
เธอเป็นเด็กฉันไม่ได้เป็นเด็กฉันโตแล้ว
พอดีนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยเฌอเบ็ท อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เก่งมาก เดี๋ยวมาดูพี่ออมเล็ตกันนะคะทุกคน เดี๋ยวออมเล็ตเขาจะมา
เล่นเพื่อ
ซื้อมาม่าเหมือนเดิมออมเล็ต อุ้ยอุ้ยสะดุด โอ้ไม่มีทางได้หรอกค่ะ
ได้
โอ้ออมเล็ตเอาเงินมาทำแบบนี้เนี่ยนะ
เออไม่มีอะไรทำ
โอ้กลับบ้านที่หลังไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมาแล้ว จริง เฮ้ย ไม่ได้หรอก
ได้แค่มันต้องเลี้ยงมันเต็ม
มันยากมากออมเล็ต เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้
ไปได้อะ
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะฝาก
ไม่ซื้อเซเว่นละ ไม่ซื้อเซเว่นละ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ